สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำการตัดกระจกนะคลิปแนะนำการตัดกระจกนะฮะ กระจกตัดยังไงนะครับ นะฮะ ถ้าใครอยากตัดเองนะฮะผมจะแนะนำ อันนี้ก็เรียกว่ามีดกรีดกระจกนะฮะ ข้างในใส่น้ำมันด้วยมีที่ใส่น้ำมันนะฮะน้ำมันก็จะเป็นน้ำมัน อะไรน้ำมันหล่อลื่นนะฮะน้ำมัน เครื่องจักรดีกว่าน้ำมันทาจักรพวกน้ำมันซิงเกอร์นี้เทใส่นี้นะฮะ เทใส่นี้ไอ้ตัวนี้ก็ตัวประมาณ300กว่าบาทนะฮะ ถ้าคนไหนจะสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ก็300กว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ละนะฮะ แล้วก็กดย้ำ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 ให้น้ำมันมันออกนะฮะ ถ้าน้ำมันไม่ออกมันจะไม่ขาดนะฮะ วิธีวัดกระจกนะฮะ ทวนนิดนึงนะฮะครั้งก่อน ผมสอนวิธีการ ทำเสร็จแล้วก็ตัดกระจก คุณอาจจะโซทางสั่งร้านก็ได้นะ อันนี้สมมติ กระจกบานนี้ มันแตกมาเขาให้คุณเปลี่ยนกระจกให้ เขาให้คุณเปลี่ยนกระจกให้อ่ะแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่า ต้องเอากระจกกว้างเท่าไหร่แคบเท่าไหร่ ไปใส่นะฮะผมมีเทคนิคนิดนึง ด้านกว้างกระจกนะฮะคุณ วัดขวางบนหรือขวางล่างก็ได้ วัดมานะฮะอันนี้ผมวัดได้ เท่าไหร่23ด้านกว้าง23นะฮะ23บวก 1.6 23บวก 1.6 นะฮะ23บวก 1.6 ได้เท่าไหร่ เท่ากับ 24.6 ด้านกว้างใน 24.6 ด้านสูง ท่านวัดที่เสาครับ เสาท่านได้เท่าไหร่สมมติเสาได้ 37.9 37.9 37.9 ลบ 7.9 จะได้ความสูงเท่ากับ 30 ด้านสูง ใช้เสาลด 7.9 ด้านกว้างเอาขวางไปบวก 1.6 โอเค ต่อไปจะสาธิตการตัดกระจก การตัดกระจกนะฮะ นิยม ใช้เฟรมของมุ้งลวดบานเลื่อนมาเป็นตัวรองนะฮะตัวนี้ สมมติอันแรก ได้เท่าไหร่23เดี๋ยวนะแป๊บนึง23เอ้ย 24.6 คุณวัดได้ 24.6 24.6 โอเค 24.6 24.6 ตัดเลย การตัด 24.6 นะฮะการตัดดูนะครับแบตอ่อนอีกแล้ว วิ่งน้ำมันออกนิดนึง ได้ยินเสียงไหมฮะ กดไปนิดนึงนะครับ กดไปนิดนึงแล้วก็เคาะกระจก เคาะตรงด้านที่เรากรีด ให้มันมีรอยร้าวนิดนึง มีรอยร้าวแล้วก็จับ นะฮะ ปึ๊บกดอีกทีนึง แล้วก็หักเลยหนึ่งสอง เห็นไหมฮะ ขาดแล้ว นะครับ ง่ายง่ายครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว มาด้านความกว้าง ความกว้าง30วัดไป30วัดไป30นะ วัดไป30กรีดให้น้ำมันมันออกนิดนึงนะ อย่าเพิ่งไปลงแรง นะอย่าเพิ่งไปลงแรง ไม่ได้ที่แล้วก็ กดจะได้ยินเสียงกรี๊ดนะฮะ เห็นไหมฮะเสียงอย่างนี้นะฮะฟังนะ นี่ฮะ นี่ครับ โอเค ถ้าเป็นชิ้นเล็กๆเอามือจับประคองนะฮะถ้าเป็นชิ้นใหญ่ก็หักได้เลย เพราะให้มันร้าวหัวท้ายนิดนึง นะฮะแล้วก็หักเลยหนึ่งสองสามอย่าลืมใช้ถุงมือด้วยนะ เห็นไหมฮะ โอเคคลิปนี้เป็นคลิป ตัดกระจกนะครับ